สวัสดีครับเสี่ยก๊อฟ ร้อนไหม โอ้โหแอร์เย็นฉ่ำเลย ข้างในห้องเก๋ง
เอาระบบธรรมดา
นี่ครับ
สวิตช์เปิดสะพานนี่10 บาท
ฮะ อะไรนะ
สวิตช์เปิดสะพานนี่ของบ้านนอกธรรมดาเลยนี่
โอ้นี่ถ้าเกิดว่าเรามานั่งอยู่เบาะคนขับนี่ครับตำแหน่งการมองเห็น ก็จะประมาณนี้ อยากจะรู้เหลือเกินว่า มันขับยังไงในรถนี่ ฮะเสี่ยก๊อฟ อยากรู้เหลือเกินมันขับยังไง
เอาตัวนี้ยกโต
เดี๋ยวเราเริ่มจากอันนี้ก่อนไอ้ที่ใหญ่ๆที่มองเห็นก่อน
มันไรนะ
อันนี้
แมนซ้ายขวา
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา
ตัวเดิน
ตัวนี้ล่ะ
ตัวถอยหลังเดินหน้า เนี่ยมันอาจจะขาดอยู่มันจะขาดแล้วนี่ซ้าย
อ๋อ ถ้าดึงถอยหลังปุ๊บมันก็ถอย
แมน
ถ้าเราจะเดินหน้าเราก็ดันไปหน้าป่ะ
แมน
อันนี้สวิตช์อะไรนี่
ที่เปิดหางสะพาน
เปิดหางสะพาน
แมน
ให้มัน
มันหมุน
อ๋อ
ตัวเนี้ยตัดโค่นนี่กลมลงสิมันตัดสูงต่ำ
ตัวแรกนี่นะ
ตัวแรก
ถ้าดึงมานี่มัน
คือขึ้น
อ๋อมันยกตัวขึ้น
แมน
ถ้าดันออกมันยกตัวลงอ๋อมันวางตัวลง
แมน ตัวล่างนี่กระบุนน่ะสะพานเอาตัวเนี้ยสะพาน
อ๋อนี่ครับ
ใส่ขวา
ซ้ายขวา ตัวนี้ก็คือฝั่งซ้าย
นี่ขวา
ตัวนี้ฝั่งขวา
แมน ตัวนี้ตัดยอดเนี่ย
ตัดยอด ยกขึ้นยกลง
แมน อันที่สี่ตัดยอด้
โอ นี่ครับ ตัวที่สี่นี่ตัดยอด
ตัวหางยกตัวเนี้ยยกหาง ยกหางทางหลัง
อ๋อยกหาง
แมน
ถ้าเอาลงล่ะก็ดันไปเหมือนเดิม
ดันไปพี่ตัวนี้เป็นมีดแฟบปลายหลังน่ะ
ไปหลัง
แมนโต
หมายความว่ายังไง
พุ่นเห็นบ่เป็นยางอ่ะ
อ๋อไอตัวที่
กันอ้อยบ่เฮียน่ะ เนี่ยตัวนี้นี่
ไหน
นี่บ่เฮาปักเท้านี่
มีที่เหยียบเหรอ
นั่นน่ะ นี่เบนหาง เนี่ย
ถ้าเหยียบลงปุ๊บ
เป็นหางว่ะเป็นหางซ้ายหางขวา
อ๋อนี่ครับหางไปแล้ว ถ้าเราหันกลับคืนล่ะ
อีกฝั่งนี้
อ๋อเหยียบอีกฝั่งนี้
แมน
นี่ครับเหยียบฝั่งนี้ เหยียบฝั่งซ้าย
แมน
ถ้าจะให้ไปซ้ายเหยียบฝั่งซ้าย
แมน
ไปขวาก็เหยียบฝั่งขวา มีอะไรอีกเนาะ
นี่
ปุ่มนี่ล่ะ
ระบบ นะ นี่คือ
เริ่มตัวแรกตัวนั้นคือ
สับท่อนตัดโคนนี่
สับท่อน
แม่ถ้าเอาตัวห้องเปิดระบบตัวนี้จะเบิ่งเลยนะหนึ่งสอง นะนะ
อ๋อพอเปิดระบบปุ๊บทุกอย่างมันก็หมุน
เปิดระบบ แมน
ตัวนี้หมุนตัวตัด
แมน แมนอันนี้เป็นพัดลมหน่อยนี่ เนี่ยพัดลมเล็กอันนี้สองนี่พัดลมใหญ่
ไหนพัดลมเล็กตัวไหน
เนี่ย นี่ดิ
พัดลมเล็กนี่หมายถึงตัวอยู่ข้างบนสุด
แมนนี่พัดลมใหญ่นี่เปิด
อ๋อ ตัวนี้พัดลมใหญ่ตัวที่ดูดใบออกขั้นตอนแรก
แมนอ่ะ เปิด เนี่ยเปิดแล้วนี่
หมุนแล้วใช่ไหม
แมน
แล้วต่ำลงไปอีกล่ะ
ไฟ
อ๋อเปิดไฟ
สูงไฟต่ำไฟหางไฟกลาง
มีแค่นี้
แมนนี่สายชาร์จ
ข้างบนล่ะ ข้างบนข้างบน
อุณหภูมิอันนี้แบตเตอรี่
เอาแบต
ตัวนี้เอียงมาใส่ไปดอกนี่เต็มถังตลอด
เอาน้ำมันเชื้อเพลิง
เชื้อเพลิง นี่ก็มอนนี่ก็แห้งแรงดัน เนี่ยไฮดรอลิกตัวนี้เป็นของตัดโคน
ถ้าเกิดว่ามันเจอหนักๆตัวนี้มันจะลดลงบ่
แมนมัน จะขึ้น
อ๋อมันจะขึ้น
แมนเวลาอ้อยแค้นเบื้อตัวนี้ของทับตอน ไม่ได้ขึ้นฟรีเลย2,000เลยเวลามันแค้นไหม
อ๋อ
เวลามันติดข้อนะ
ติดคอปุ๊บแล้วที่เราถอยโยกถอยนั่นบ่
แมน
ตัวนี้จะขึ้น
เบิ้งตัวนี้แหละนี่
แล้วไอ้นี่ล่ะความเร็วบ่
นี่หลอกเครื่อง
อ๋อรอบเครื่อง
แมน
โอ้แค่นี้เอง
แมนนี่คือเสียง นี่มึง
<laughs> โอ้แอร์เย็นฉ่ำเลย
คันเร่งนี่
ฮะ
คันเร่ง
ไหนคันเร่ง
นี่
โอ้กีมล็อก
เกมล็อกเนี่ย
ไอตัวโยกมันไปไหนล่ะ
นี่เบิ้งมือนี่ <laughs> ด่านมันแล้ว อันนี้ตัวโยกจะนั่งทับอยู่นั่น
ไหน เราเปิดข้างไหนเนี่ยเปิดประตูข้างไหน
โยกเลย
เนี่ย
นี่ตัวโยกอยู่นี่ นี่โยกแห้งไรเลยขาดเครื่อง
อ๋อ มันขาดเลย
โยกแห้งไรจะเก็บล็อกประเทศเนาะก็เล่งอ่ะ
แล้วเวลาเราขับก็คือพวกตัวนั้นเราก็จะเปิดไว้
เปิดระบบข้างไว้เลยเขาเลี้ยงไงตัวนี้น่ะ เดี๋ยวก็โทษมันสูงต่ำ
ไอที่จะทำที่สุด ทำบ่อยที่สุดก็คือ
ตัวนี้
ตัวนี้ก็ ถ้าตัวนี้มันดันค้างไว้บ่
โบครับ
เดินหน้าถอยหลังเนี่ย
เอากันยึงยักเวลามันกินอ่อยปุ๊บก็มามันสีแค่นั้นก็ดึงไว้เวลาซ่าอย่างนี้นะ
อ๋อ
เพิ่งว่ากันนะมันสียืนได้แบบโยกไปจะน้อย
ก็คือมือนี้จะอยู่ตรงนี้เลย
แมน
แล้วมือขวาก็คอยเลี้ยงตัวนู้น
แมนกับพวงมาลัย
อ๋อ
มันต้องเลี้ยงทั้งตะกี้ทั้งอ้อยเขาเบิ่งอ้อยลมมายังนะแต่ว่าเอาตะกี้ลงมันส่วนอ้อยกิน
ถ้าเราดันมาปั๊บมันก็จะค้างอยู่เลยบอก
แมน แต่มันก็เพิ่งก็อยู่แล้วนะยึดล็อกไว้สินะ
อ๋อ
เป็นระดับของมันไหมแมนก็ยังเขารถไถแหละ
แบบนี้เลย
แต่ว่ามันเขาตื่นปุ๊บเอาลงอีกจะน้อยเองสินะ
โอ้แอร์เย็นฉ่ำเลยนี่ครับช่องแอร์นี่เป็นหวัดหรือเปล่าเนี่ย
มันได้ยังถอดเสื้ออยู่ดิ
ถึงว่าไม่ยอมใส่เสื้อนี่ไม่ใช่แอร์ไม่เย็นนะครับ ถึงกับเป็นหวัดเลยล่ะ นี่
โอเคครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากได้รู้แล้วทีนี้ว่า
ครับ ไปเอารถที่มีบ่
ฮะ
ไปเอา ตอนนี้บัตรรถนี่ เอารถขับรถตัดเนี่ย นายอานนท์
มีบัตรคนขับด้วย
แมน
นี่ใครเขาทำที่ไหนเนี่ย
ไอ้โรงงานเนี่ย
อ๋อรหัสกลุ่มรถตัดอ้อย มีชื่อเป็นใบขับขี่บอก
แมนไอ้เกี่ยวตัด
ใบขับขี่รถตัดอ้อยโอ้โห
แมน
ถ้าเกิดว่าไม่มีใบนี่ขับได้ไหม
ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าต้องมีบัตรรหัสเขามาเวลาเขามาตรวจไว้นะ รหัสรถรหัสรถยังนี่นะ
อ๋อ เวลาที่เจ้าหน้าที่เขามาตรวจประเมินความเสียหายของอ้อยอย่างนี้นะ
แมนแมน
ได้กับเขาหรือยังเนี่ย5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ยังไม่เคยได้สักรอบเลยบอก โอ้โรงงานน้ำตาลครับผมยังไงก็ให้เสียก๊อฟหน่อยเด้อ ไล่ซับประเสริฐ
โอ้ ตัดหน่อยเป็นป้านี่แม่
<laughs> นี่ครับ ภายในของ ห้องคนขับนะครับ หรือว่าห้องผู้ควบคุมนั่นแหละ เสียก๊อฟ ทีมงานไล่ทรัพย์ประเสริฐครับ ประมาณนี้แหละครับ ใช้เวลาฝึกนานไหมเสียก๊อฟ กว่าจะขับเป็นนี่ฝึกนานไหม
มันสองตู้แล้วครับ
สองตู้
แม่น สองตู้คล่องเลย
สองตู้นี้ก็คือ
ออกมาทีแรกเขาพับสองตู้หัดนะ
ขึ้น
แล้วก็ได้เลย
ไปนั่งปุ๊บมีใครเป็นพี่เลี้ยง
ไอ้ของบริษัทไอ้คนมาฝึกสอนแหละบริษัทไอ้แม็ก
เจ้าของบริษัทที่ขายรถนี่นะ
แม่นเขา
อ๋อ
ส่งสร้างมาให้ฝึกหัดเขานะ
ฝึกก็คือตัดไปด้วย
แม่นเขาที่แรกเขาตัดให้เบิ่งก่อนเขาก็เบิ่งเขาบ่นี่
ให้เราสังเกต
แม่น
แต่ดูไปแล้วก็ไม่ยากเนาะ
แม่นบ่ยากครับ แต่อย่างนี้แต่เวลาเขาลองลึกแล้วมันเอาบ่ถึง
แต่ว่าคนขับไม่เป็นก็ยากหน่อยถ้าอย่างผมนี่ก็ยากหน่อยแหละ ใช่ไหม
มันแม่นว่าแอร์บ่เย็นเด้อแอร์เย็นได
แอร์เย็นแอร์เย็นครับ แต่คนขับไม่ค่อยใส่เสื้อนะ อย่าเข้าใจผิดครับ เดี๋ยวเสียยี่ห้อของเขาหมด นี่ ใช้งานมาแล้ว5 ปี
แม่น
ยังไม่เคยได้ 1,500กับเขาสักทีเลย
เพราะว่าจะปัญหาเป็นเหตุเพราะว่า
<laughs> ตัดอ้อยก็สะอาด แต่ว่า ก็ยังว่าแหละครับรถตัดโรงงานก็110 คัน นะในปีพ.ศ. 2565 นี่ รถตัดเยอะ เพราะฉะนั้น คันไหนที่ มีความเสียหายน้อยที่สุดนะครับ5รางวัล ก็จะ ตกเป็นของคันนั้นแหละ รอบละ5รางวัล1เดือนมี2รอบ ก็แสดงว่า1เดือน10รางวัลครับ แซวเล่นแซวเล่น แซวเสียก๊อฟเล่น เนี่ยครับ ห้องควบคุม ห้องผู้ขับขี่ รถตัดอ้อย อย่างที่เห็นล่ะครับ หวังว่าวันหนึ่งอาจจะมีโอกาสได้สัมผัส นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ